ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับอัดกับบริษัท World Class Innovation วันนี้ไม่ต้องบอกเลยนะครับ เห็นแล้วว่าเรามาตะลุยที่สวนไหนเป็นสวนมังคุดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเลยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึงครับ น้
น้องตักค่ะ
องตักกับ
ลีครับ
น้องลีนะครับ น้องตักกับน้องลีนี่เป็นเจ้าของสวนนี้ละ
ใช่ค่ะ
ทำเอง
ทำเองปีแรกค่ะ
ปีแรกทำเองปีแรกอ๋อก่อนหน้านี้ใครทำครับ
พี่ชายค่ะ
อ๋อพี่ชายทำตอนนี้ก็คือมาทำเองแล้ว
ใช่
อ๋อ นานยัง ตั้งแต่เริ่มทำ
เริ่มทำเหรอ ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
ยังไม่ถึงปีนะครับทีนี้ก็ประมาณว่ามือใหม่นี่แหละ
ค่ะ
แล้วได้ ความรู้ข้อมูลจากพี่ชายมาพอสมควรไหม
ก็พอสมควรค่ะค่ะ
พอสมควรนะ
ตามที่เขาทำไว้อะค่ะ
นะครับ แต่นะครับ น้องตั๊กกับน้องลีบอกว่าไอ้มังคุดที่เห็นเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นเป้าหมายหลัก ไม่ได้ทำจริงๆจังๆครับ
ค่ะ
แต่ที่จริงๆจังๆก็คือ
เน้นทุเรียนค่ะ
เน้นทุเรียนเพราะในส่วนนี้จะปลูกแซมกับทุเรียนหมดเลย
ค่ะ ใช่ แซมกันหมดเลยค่ะ
มังคุด นะเป้าหมายหลักอยู่ที่ทุเรียนแต่วันนี้เราจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับมังคุดหน่อยว่าไอ้เป้าหมายรองหรือว่าไม่ได้สนใจเนี่ยมันเป็นยังไงแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ที่มือถืออยู่ในมือ โดด
ตัวนี้เลย
ไอ้คู่นี้คู่หูพระจันทร์คู่นี้
ค่ะ
ไปพบไปเจอมันยังไงแบบไหนแล้วเริ่มใช้เมื่อไหร่ครับ
ตอนแรก เห็นแล้วแหละเขาใช้กันในเฟซเห็นในเฟซ
เขาใช้กันในเฟซ
ใช่ในกลุ่มจันทร์นะคะในกลุ่มชาวจันทร์แล้วก็ไปเจอพี่เจี๊ยบตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรแบบเห็นว่ามัน
ไปเห็นในเฟซ อ๋อในกลุ่มจันทร์
ไม่น่าจะจริงหรอกเพราะว่า
ไม่น่าจะจริงหรอก
ก็ไม่
ไอ้เขาพูดว่าไงเขาพูดว่าไงที่บอกว่าไม่น่าจะจริง
ก็เขาก็แบบมาอยู่ในคอมเมนต์ของสวนทุเรียนของโพสต์นั้นๆนะคะแล้วก็ไปเจอพี่เจี๊ยบอะไรเงี้ยว่าเออเนี่ยมาคุยกับคนในคอมเมนต์นะคะว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้แล้วล่ะแต่ว่ารู้ว่าเออก็เลยติดต่อไปหาพี่เจี๊ยบ
ครับ ฮะ ครับ ครับ แต่ทีนี้ไอ้ข้อความที่เราบอกว่ามันไม่น่าจะจริงเนี่ยมันคือยังไงประมาณไหน
ก็มันยังไงอะมันก็นานแล้วเนาะ
มันก็นานแล้วประมาณก็ได้ครับครับประมาณว่าโอ้ยใช้แล้วดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ ก็เขาโพสต์มาว่ามีเขาแบบออกทุเรียนออกนอกฤดูกาลได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทุเรียนออกนอกฤดูกาลได้
ค่ะ
ประมาณเนี้ย
ใช่
เราก็ว่ามันไม่น่าจริงหรอก
เราก็เข้าไปดูว่าข้างล่างเขาใช้อะไรกันคอมเมนต์ข้างล่างอะค่ะก็ไปเจอ
ไปเจอตัวนี้
พี่เจี๊ยบ
ครับ
ค่ะ
เจอพี่เจฟก็คือ
คุยกับคนในคอมเมนต์
เราก็เลย
เราก็เลยติดต่อไปหาพี่เจี๊ยบ
ไปถาม ติดไปหาคนชื่อเจี๊ยบเนี่ย
ใช่
ว่ายังไงมันคืออะไรยังไงแบบไหน
ค่ะ ใช่ใช่
พอเขาให้ข้อมูลมามันเป็นไง
ตอนนั้น ก็ยังไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อ
ค่ะ
ครับ
พอนานๆมาสักพักนึงพี่ชายคนเล็กอะค่ะ
พี่ชายคนเล็ก
ใช่มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันมีอยู่ตัวนึงนะเขาใช้กันแล้วอะทุเรียนไม่ค่อยเป็นโรค มัน
ทุเรียนจะไม่ค่อยเป็นโรค
ใช่เอ้ยแล้วมันอันไหนหรออะไรเงี้ยก็เขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นลักษณะซองกับขวดมีไคโตซานแล้วก็มีซองๆแบบเนี้ย
ครับ เออ เออ เออ
ก็เลยว่าเฮ้ยตัวเดียวกันหรือเปล่าเออน่าสนว่าพี่บอกว่าเออน่าใช้นะ
อ่าฮะ
เรามาแบบใช้กันไหมอะไรเงี้ยก็ชวนกันใช้ก็เลยติดต่อกลับไปหาพี่เจี๊ยบอีกทีหนึ่ง
เออ ครับ เออติดต่อกลับไปก็คือเริ่มใช้
<laughs> ใช่ ก็เลยเริ่มสั่งอะค่ะ
เริ่มสั่งครั้งแรกมากี่ชุด
ครั้งแรกเหรอ
จำได้ไหม
เอา สี่ชุดแบ่งกันกับพี่ชายคนละสองชุดประมาณนั้น
สี่ชุดแบ่งกันกับพี่ชาย
ใช่ก็ใช้แบบประหยัดประหยัดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าลงทุนเยอะมาก
อ๋อ ใช้แบบประหยัดประหยัดเลยนะ อ๋อเพราะแบบกลัวว่าจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่คือช่วงนั้นน่ะทุเรียนเป็นโรคมากเครียดมากเลยแล้วแบบตายไปหลายต้นมากเลยประมาณ 20 ต้น
เออ อ๋อทุเรียนของเราอ่ะมี
จริงๆแล้วมัน
ช่วงปีที่แล้วอะเหรอ
ใช่ค่ะช่วงนั้นช่วงปลายปีเป็นโรครากเน่าโคนเน่า
อ๋อเป็นโรค เยอะมาก รากเน่าโคนเน่า
ค่ะเยอะมาก
เออ
ก็แบบไปค้นแสวงหาอะไรพวกเนี้ย
ไม่อยาก เออไม่อยากจะก็แต่ก็ไม่อยากจะแบบจ่ายอะไรเพิ่มเยอะแยะแล้ว
ใช่
ก็เลยใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
ใช่ค่ะ
ในการใช้ครั้งแรกกับใช้ทุเรียนใช้กับทุเรียนอ่ะโอเคเป็นไงใช้ฉีดพ่นแบบไหนยังไง
ครั้งแรกที่เราใช้ตอนนั้นน่ะ
จำได้ไหม
มันเป็นช่วงที่ดอกกำลังจะออก
ดอกกำลังจะออก
ใช่
อ่า
แล้วก็ตอนนั้นนะคือเราใช้การเปิดตาดอกอะไรปกติของสูตรของพี่ชายที่สอนเรามานั่นแหละ
ครับครับ
แล้วก็พอได้ยาตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยต้องรีบใช้ละเราเสริมเวลาเราพ่นดอก
อืม อ๋อเวลาพ่นดอกก็เสริมเข้าไปเลย
ช่วงที่เป็นดอกมะเขือพวงอ่ะเราถึงเริ่มใช้ค่ะ
ไอ้คู่นี้เลยปุ๊บ
คู่นี้เลยค่ะ
พ่นไป
ค่ะ
พอพ่นแล้วเป็นไงครับปึ้ง
ก็
เห็นเป็นยังไง
เห็นว่ามัน เราอยากจะเร่งให้มันแบบบานเร็วอะไรอย่างเงี้ยมันก็บานดี
อ่า มันก็บานได้เร็วก็คือพอเราใช้แล้วมันเห็นการตอบรับมาว่ามันเอ้ยมันน่าจะโอเคนะ
ค่ะ คือเราอะเหมือนแบบออกมาทีหลังพวกพี่ๆเขา
เออ
ออกมาทีหลังแต่ว่าเราแบบเอาตัวเนี้ยเร่งให้เห็นพี่เจี๊ยบบอกว่ามันเร่งได้มันเร่งอายุได้
เออ อ่าอ่าอ่า
ให้เราอยากจะให้มันบานเร็วแล้วก็พ่นพ่น
ครับ
มันก็บานทันเขาอะค่ะ
บานทันเขา บานทันเขา
ใช่บานทันเขา
ทั้งที่เขาออกก่อน
ใช
โอเค่นั้นเราก็เลยว่าเอ้ยนี่จะโอเคแล้วน่าจะดีแล้ว
น่าจะดีน่าจะดี
แล้วหันกลับมาใช้กับมังคุดเลยไหม พอเห็นทุเรียนดีอย่างนั้นแล้วเอามากลับใช้
ก็บอก อ่ะเอาอีกสักหน่อยละกันเอามังคุดด้วยเพราะว่าทุเรียนตายไปหลายต้นเลย
เอามังคุดด้วย อ่า
เออเดี๋ยวปีนี้จะแย่นะอะไรเงี้ยเอามังคุดสักหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อกลัวว่า จะไม่ได้อะไรแล้วปีนี้เนี่ยทุเรียนก็ตายเย่อะ
ค่ะ ใช ใช่ใช่
ก็เลยหันมาฉีด
มังคุดด้วยค่ะ
มังคุด เออเริ่มฉีดมังคุดครั้งแรกปุ๊บ เห็นการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรยังไงแบบไหนหรือว่าในการใช้ทีแรกใช้กับมังคุดมันใช้ตอนไหนยังไงไหม
คือครั้งแรกอะมังคุดอะ เราใช้เปิดตาดอกปกติตามที่พี่สอนมานั่นแหละ
อ่าใช่เปิดตาดอก
พอฉีดตาดอกปุ๊บวันนั้นพี่เจี๊ยบมาส่งของพอดี
ครับ ครับ
ก็เอ้ยไม่ทันแล้วอะเออไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันพอ ดอกมันเริ่มบานเต็มละแล้วพอลูกใหญ่ชุดแรกนะคะ
ครับชุดแรก
ลูกใหญ่ประมาณมัก ลูกหมากอะค่ะ
ลูกหมากโอเค
แล้วก็ใช้อันนี้พ่นเพื่อที่จะ
ก็เริ่มใช้เลยใช้ครั้งแรก
ช่วยให้มันเพิ่มน้ำหนักแล้วก
อืม็
อาจจะแบบเร่งให้มันสุกเร็วอะไรเงี้ย
อืม
อยากได้น้ำหนักแล้วก็อยากจะให้มันสวยเห็นพี่เจบอกว่าเฮ้ยพ่นแล้วมันน้ำหนักดีนะผลสวยนะผิวสวยแล้วก็
อ่า อ่า อ่า
อ่ะพ่นลองพ่นดูแล้วกัน
ลองพ่นดูแล้วกันปุ๊บปืด
ค่ะมันก็เลยได้ผลมาเป็นแบบนี้อะค่ะ
เอาแบบนี้คือ
คือลูกใหญ่
อันนี้คือลูกล็อตแรกที่เราฉีดตอนนั้นใช่ไหม
เนี่ยค่ะ ใครมาเห็นก็แบบว่าโอ้โหหมั่นไส้มากเลยมังคุดเขาไม่มีกันทำไมโชว์ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะ
เหรอ เหรอ เอ อ
ใครผ่านไปผ่านมา
แถบนี้เขาไม่ค่อยมีกัน
ไม่ค่อยมีค่ะ
โอ้แต่ของเราเนี่ยแบบชัดเจนนี่คือ
โชว์เลย
รุ่นแรกที่ว่าเรามาฉีดแล้วตอนหลังจากเขาเป็นลูกหมากแล้ว
ใช่ค่ะ
มาใช้ตอนเขาเป็นลูกหมากแล้วครั้งแรกในการใช้
ค่ะ ครั้งแรกค่ะใช่ค่ะ
ซึ่ง เห็นบอกว่าที่ออกมาเนี่ยก็อย่างที่เห็นคือมันใหญ่ผิวมันสวยดีแล้ว
มันใหญ่ผิวสวย
ค่อนข้างที่จะ มีน้ำหนักชัดเจน
ใช่ค่ะ
เห็นว่ามันมีต้นที่เราไม่ได้ฉีดเต็มๆไม่ได้ตั้งใจมันจะมีเหมือนกัน
มีเหมือนกันคือ
ไอ้รุ่นเดียวกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่ที่ไม่ได้ฉีดไปแล้วมันเป็นไง
อ๋อรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันที่
ที่ไม่ได้ฉีดที่อยู่เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวไปดูกันมันก็จะเป็นกากๆแล้วก็ลูกจะเล็ก
มันเป็นยังไง มันเป็น
ผิวไม่สวยครับ
หน่อยผิวไม่สวยใช่
กากๆเล็กๆผิวไม่สวย
คือต้นนั้นนะมันมีทั้งที่มันบาน ไปแล้วอันนี้น่าจะเป็นรุ่นหลังนะที่บอกว่าช่วงที่อันเนี้ยช่วงที่เราฉีด
อ๋อ
ลูกรุ่นแรกค่ะ
ครับ
เราก็กะว่ามันได้แค่นี้แหละ
มันได้แค่นี้
พอฉีดไปสักพักหนึ่งดอกมันตามมารุ่นหลัง
ดอกมันตามมาอีก
รุ่นหลังตามมาค่ะ
อ๋อคือไอ้ตัวแรกที่มันเป็นกากๆนี่คือเราไม่ได้ทัน
ใช่ไม่ทันแล้วมันบานดอกมันบานแล้วมันถูกทำลายด้วย
มันเป็นไปแล้ว มันบานไป
ไอ้ศัตรูพืชแล้วอะค่ะ
ถูก อ๋อมันโดนศัตรูพืชเล่นงานที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่มันก็เลยแบบเป็นกากๆลายๆ
เป็นกากๆไปแล้ว
ใช่
แต่ว่าพอเราได้ไปฉีดมันก็คือมีส่วนหนึ่งที่มันออกมาตามหลังเนี่ยแล้วมันดี
มันดีใช่
พร้อมนั้นไอ้ตัวรุ่นก่อนที่เรายังไม่ได้ฉีดที่มันโดนศัตรูพืชไปแล้วมันเป็นกาก
ค่ะ เป็นกากแต่ว่าน้ำหนักก็น่าจะได้ด้วยลูกใหญ่ปกติอะเวลาเราไม่เคยเห็นกากที่มันลูกโตๆแต่อันเนี้ยกากมันลูกโตอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าในต้นนั้นมีสองอย่าง กากลูกโตหลังจากเราไปฉีดแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
คือมันไอ้ลูกอย่างที่บอกมันโดนโรคมันโดนศัตรูพืชทำร้ายไปแล้วผิวมันเลยไม่ดีโอเค
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้คือหลังจากที่เราใช้ตั้งแต่ครั้งแรกนั้นช่วงประมาณเมื่อไหร่ครับเดือนไหนยังไง
ครั้งแรกที่ พฤศจิกาธันวาค่ะธันวา
พฤศจิกายน ธันวา
เพราะว่าพฤศจิกาเราเปิดตาดอกแต่ว่าไม่ทันเรายังไม่ทันได้ใส่ตัวนี้
ครั้งแรกก็คือเราใช้ประมาณเดือนธันวา
ประมาณธันวา ใช่
แล้วใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆเห็นว่าใช้ต่อเนื่องมาเรื่อยๆแต่แบบว่านะครับ
โฉบเอาอะค่ะ
<laughs> โฉบเอา
เศษของทุเรียน
ก็คือเป้าหมายอย่างที่บอกคือเป้าหมายคือทุเรียน
เสพยา
ค่ะ
พ่นทุเรียนก่อน
ค่ะใช่ใช่
แล้วพอเดินผ่านลากสายผ่านก็ฟีดฟีดไปเฉยๆ
บางทียาเหลือแบบประมาณไม่ถึงครึ่งถังก็เอามา
ฟืดฟืดฟืดซะหน่อย
พ่นๆอะไรใช่ค่ะ
โอ้นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจแบบคือไม่ได้กะว่าจะเอาแบบเป็นหลักเป็นเหลือใช่ไหม
ค่ะ ใช่
แต่พอเห็นอย่างนี้แล้วเห็นบอกว่า มังคุดที่เคยทำมันคือมันไม่มีรุ่นสองรุ่นอะไรที่ออกดอกมาก่อนหน้านี้ที่จะใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
แต่หลังจากใช้ฉีดมา
ดอก
ฉีดแบบไม่เต็มใจเนี่ยนะ
ค่ะ
มันมีดอกรุ่นสองออกตามมาด้วย
ใช่มีตามมาด้วยตอนนี้แต่ตอนเนี้ยลูกเท่าประมาณเกือบลูกหมากแล้วค่ะ
เออ อ่า
แล้วมันก็ยังจะมีตามบานๆมาเล็กๆปะปลายอะค่ะม
ยังจะมีดอกรุ่นต่อไปออกมาอีกด้วย
ีใช่ มันก็มีมาเรื่อยๆอะค่ะ
นี่ขนาดแบบ ทางผ่านลากสาย
ค่ะทางผ่าน <laughs> ค่ะ
<laughs> แต่เห็นว่าหลังจากนี้จะตั้งใจฉีดจริงๆแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้นะครับ
เดี๋ยวมันจะได้น้ำหนักดีๆหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าของมันก็ค่อนข้างที่จะมีไม่เยอะหรอกแต่ว่าจริงๆแล้วสวนอื่นเนี่ยเวลาเจอแบบคนรู้จักอะไรเขาบอกว่ามีประมาณ100ต้นออกประมาณสองสามต้นเองแต่ของเรามีประมาณ80ต้น
อ่า นะ ครับ ครับ เออ เออ
เราจะบอกกับเขาได้เลยว่าของเรามีไม่ออกประมาณ2-3ต้น
มีไม่ออกประมาณ
ใช่
2-3 ต้น
<laughs> ตรงข้ามกันเลย
ของชาวบ้านเขาอะ ที่ออกเนี่ย 2-3 ต้น
ใช่คือเจ้าของสวนมาบอกเองเลย
<laughs> แต่ของ เออ
เขาเล่ากันมาเรื่อยๆนี่แหละ
เออเออแต่ของเรามีไม่ออกประมาณ 2-3 ต้นเออ
ค่ะ
ถ้าเป็นต้นที่แบบเนี่ยอย่างที่บอกครับคือไม่ใช่เป้าหมายหลักมังคุดนะของสวนนี้บ้านนี้
ค่ะ ผลพลอยได้
<laughs> เป็นผลพลอยได้
ค่ะ
คือได้เท่าไหร่ก็ช่างมันอะไรประมาณนั้นใช่ไหมเน้นไปที่ทุเรียนแต่ทุเรียนก็อย่างที่บอกก็เดี๋ยวเราหาโอกาสที่ทุเรียนมัน
ช่างมันใช่ประมาณนั้นค่ะ
ได้เก็บเกี่ยวได้อะไรแล้วเรามาเก็บภาพสัมภาษณ์กันอีกทีนะแต่เท่าที่ใช้มาแยบไปหาทุเรียนนิดนึงเป็นยังไงบ้างกับทุเรียน
ได้เลยค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
success เลยค่ะ
มัน success เลยคือมัน
ใช่ คือเราอะแอบพี่ชายใช้
แอบพี่ชายใช้
ใช่เพราะว่าพี่ชายจะแบบ
ส่วน ผสมลงไปในยา
ใช่ทุกครั้ง
ทุกครั้ง
ที่พี่เขาให้สูตรยาอะไรมาก็แล้วแต่เราจะแอบเอาตัวเนี้ยผสมลงไป
เออ อ๋อคือพี่ชายให้ไปพ่นใส่ยาแบบ
ซึ่งไม่ให้เขารู้
ฆ่าแมลงหรือว่าไอ้นู่นไอ้นี่กันนู่นกันนี่
ค่ะ อันนี้พูดถึงคือพี่ชายคนโตที่ไม่ใช่คนเล็กนะคนเล็กอันนั้นคือ
พี่ชายคนโต ไม่ใช่คนเล็กอีก
ใช้ด้วยกัน
อ๋อคนเล็กที่ใช้ด้วยกัน
ร่วมกันใช้ใช่ใช่
แต่พี่ชายคนโตเนี่ยคือต้องแอบใช้
แอบใช้
ตอนแรกเราแอบใช้
กลัวโดนบ่นไง
กลัวโดนบ่น
ค่ะ
ว่าไปเอา
อ๋อ
ว่าไปเอาอะไรมาใช้หรือ
ยาอะไรมาใส่
อ๋อไม่เอาเลยเออ
เปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือแอบใช้พ่นเขาให้ใช้พ่นอะไรเราก็เลยแอบเอาคู่นี้ใส่หน่อย
ใช่ใช่ใช่เอาคู่นี้ใส่ค่ะ
กับทุเรียน แล้วเขาเดี๋ยวทุกวันนี้ยังแอบใช้เขาอยู่ไหม
ไม่ต้องแอบ
ไม่แอบนะครับ
ไม่
แล้วค่ะ
เพราะเขาก็
แอบแล้ว
เขาใช้ด้วย
ใช้แล้ว
เขา
เขาสามารถ
เขาใช้ด้วยเดี๋ยว
ใช่
เฮ้ยสั่งด้วยสั่งด้วย
มันยังไงตอนเหรอตอนแรกแอบใช้ก่อน
ค่ะ
ใช่
พอใช้แล้วปุ๊บทุเรียนออกมามันเป็นยังไง
ใช้ตั้งแต่ตอนที่เป็นดอกตอนนั้นก็ยังไม่รู้เป็นดอกเท่ามะเขือพวงจนดอกบานจนเขี่ยดอกเป็นลูกเสร็จปุ๊บเมื่อประมาณ4-5วันเนี้ยค่ะแกเพิ่งรู้
เป็นที่เป็นดอก เท่ามะเขือพวง แกเพิ่งรู้ 4-5 วันเพราะ
ที่ แกก็บ่นว่าเอ้ยเนี่ยลูกเบี้ยวแบบสวนพี่ชาย3คนอ่ะเขาก็จะเจอปัญหาลูกเบี้ยวหมดเลยแล้วก็มีคนรู้จักที่อยู่ในซอยเดียวกัน
ที่ไม่พี่ชายที่ไม่ได้ใช้อ่ะลูกเขาเบี้ยวเขาเจอปัญหาลูกเบี้ยวหมด
เบี้ยวใช่ลูกเบี้ยวเขาก็แบบโอ๊ยไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไปหายานู่นยานี่มาฉีดอะไรเงี้ย
เออ เออ เออเขาก็พยายามที่ไปหานู่นหานี่
ใช่ คนที่รู้จักที่คุยว่าเอ้ยเนี่ยลูกโตทันแล้วนะลูกสวยโหยทุเรียนขั้นเทพเลยเนี่ยเบี้ยวเหมือนกัน
เออ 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 เบี้ยวเหมือนกัน
ใช่เบี้ยวหมดเลยแต่มีของตั๊กเนี่ยแหละ
ที่ว่า เออ
เงียบเงียบเงียบไว้ของเราไม่เบี้ยวค่ะ
เงียบเงียบ เงียบเงียบ ทีนี้ยังไงพี่ชายมาเห็นเหรอหรือว่าไง
พี่ชายบอกเฮ้ยตั๊กทำไมของมันสวยวะอะไรเงี้ยบอกโอ้ยหนูอ่ะใช้
เออ
ตัวเนี้ยหนูมีของหนูดีอ่ะหนูฉีดมาตั้งแต่เป็นดอกแล้ว
เออ อ่า
อะไรเงี้ยเขาก็บอกแล้วเขาก็บังเอิญเขาคุยเรื่องที่เขาไปคุยกับอีกคนงานทำบุญบ้านของในซอยเนี้ยค่ะไปเจอพี่คนนึงเ
อ่าฮะ ครับ ครับ อ่า
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ขาบอกว่าใช้เนี่ยไอ้ซองๆเนี่ยแหละกับไค
อ๋อ
ใช้ไคโตซาน
โตซาน
อ่า
แล้วก็ มันไม่ค่อยเป็นโรคนะเขาใช้มาเป็นปีแล้วไม่ค่อยเป็นโรคเขา
อ่า เขาบอกพี่ชายคน
ใช่
โต
ใช่เขา
แล้วพี่ชาย
เออ
บอกเขาเล่าให้พี่ชายคนโตมา
เขาก็เลยมาเล่าให้ฟังอีกที
อ๋อพี่ชายก็เลยมาเล่ากับเราเราก็เลย <laughs> เนี่ยแหละหนูแอบใช้มาตั้งแต่แรกใช่ไหม
เล่าให้ฟัง หนูก็เลยบอกว่านั่นแหละหนูใช้อันนั้นแหละ เฮ้ยจริงเหรอเอ้ยเฮ้ยสั่งที่ไหนอะไรยังไงออกมาสั่งกับหนูนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพร้อมกันเลยใช้ด้วยกันเลย
เออ อ๋อ โอ้โหนี่นะ
พี่มาเอาไปแล้ว 2-3 ชุดแล้วค่ะ
อ่ะ นั่นคือพี่ชายคนโตที่เขาทำทุเรียนกันมาหลายๆปีแล้วใช่ไหม
หลายๆปีใช่
แล้วเราก็ มาจับต่อจากเขา
ค่ะ
แอบใช้โดยที่ไม่ให้เขารู้
ไม่ให้เขารู้ <laughs> กลัวโดนบ่น <laughs> ค่ะ
ก็โดนบนต้องแอบใช้แต่ปรากฏว่าคนที่ทำมาเป็น 10 ปี
แอบใช้ ใช้ด้วย
<laughs> มาขอถามกับมือใหม่ครับเพราะว่ามือใหม่มีตัวช่วยที่ดีครับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับ
ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ
สารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนสูตรไอออนนะครับกับ เวอร์แพนไคโตซาน คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้อยากให้ทั้งสองท่านนะครับฝากกับ เกษตรกรทั่วๆไปทั้งมือใหม่มือเก่าครับว่าถ้าไปเจอตัวคู่นี้หรือว่าถ้ายังไม่เจอคู่นี้แล้วขอให้ลองใช้ยังไงแบบไหน ยังไงลองฝากไปได้เลยครับ
ก็สามารถใช้รวมกับ สูตรที่เรา ใช้อยู่
คุณจะเคยใช้อะไรอยู่แบบไหนสามารถใช้รวมไปพร้อมได้เลย
ทุกครั้งอะค่ะ ใช่ ผสมกับฮอร์โมนยาฆ่าแมลงอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลย
ใช้ได้หมดเลยพร้อมยาฆ่าแมลงพร้อมอะไรได้ทุกอย่าง
ค่ะบวกเข้าไปเลย
บวกเข้าไปเลย
แล้วพอตอนหลังเราเห็นว่าต้นไม้เราดีอะเราก็ค่อยๆตัดตัวอื่นทิ้งที่ไม่สำคัญนะคะ
อ่า อ่า
เพราะตัวนี้เห็นบอกว่ามี ธาตุ อาหารหลักรองเสริมครบ13ชนิด
อือเขาทำให้พืชได้รับธาตุอาหารครบถ้วน
ซึ่ง ใช่ค่ะ 1/65ค่ะ
1/65
ตำบลตะเคียนทอง
ตำบลตะเคียนทอง
อำเภอเขาคิชกูฏ
อำเภอคิชกูฏนะครับจังหวัดจันทบุรีมาดูได้มาดูกับตาที่สวนนี้มาหาน้องตั๊กมาหาน้องลีแล้วถามว่ามันเป็นยังไงมาเจอกับตัวจริงได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องทั้งสองมากนะครับสวัสดีครับ
จังหวัดจันทบุรีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ